สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วย วันนี้เราจะมาสปอยอนิเมะเรื่องโคนันกัน เป็นอนิเมะแนวสืบสวนสอบสวน อยู่กับผม NOnTok รับหน้าที่เป็นคนสปอย แหลกลานให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับผม เปิดเรื่องมาโคนันและเพื่อนๆ เพื่อนๆของโคนันประกอบไปด้วยเกนตะ อายุมิ มิซึฮิโกะ พากันมาดูสมบัติที่พิพิธภัณฑ์ ระหว่างที่กำลังจะกลับ เกนตะเจอกับกระดาษใบหนึ่งที่มีสัญลักษณ์แปลกๆ อายุมิเลยบอกว่านี่คงเป็นกระดาษลายแทง สมบัติแน่ๆเลย ฉากก็ตัดไปที่ชายชุดดำสามคนกำลังหาอะไรสักอย่าง สรุปสิ่งที่สามคนนั้นหา ก็คือกระดาษที่เกนตะเจอนั่นเอง สามคนนั้นจึงจับตาดูเกนตะและเพื่อนๆ ตกลงกันว่าจะไปหาสมบัติจึงได้ตั้งแก๊งขึ้นมา ชื่อแก๊งนั้นก็มีชื่อว่านักสืบเยาวชน แก๊งนักสืบเยาวชนกำลังเริ่มออกหาสมบัติ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะหาจากที่ไหนกัน โคนันจึงขอดูกระดาษแล้วบอกว่ารูปนี้เคยเห็นที่ไหนมาก่อนจริงไหม สรุปแล้วรูปนั้นก็คือหอคอยโตโตะ ทุกคนจึงมุ่งหน้าเริ่มหาสมบัติจากที่นั่นเป็นที่แรก ระหว่างทางก็มีรายงานข่าวแทรกเข้ามาลีโนวาคาร์บอนเน่เจ้าพ่อมาเฟียอิตาลีที่ถูกจับข้างหอคอยโตโตะ แต่พวกพ้องหลบหนีไปได้ และยังไม่รู้ว่าเหรียญทองเมเปิลลีฟจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญที่ลักลอบเข้ามานั้นได้ถูกซ่อนไว้ที่ไหน แก๊งนักสืบเยาวชนหาสมบัติจนตกเย็นก็ไม่มีวี่แววว่าจะเจอสมบัติเลย เกนตะหิว อายุมิเลยเสนอว่าไปหาอะไรกินก่อนดีไหม โคนันพูดแทรกว่าแวะร้านหนังสือสักแป๊บนะ โคนันหาข้อมูลจากร้านหนังสือจึงรู้ว่า โอ อาร์ โอ ในกระดาษแปลว่าทองคำในภาษาอิตาลีทำให้โคนันตกใจ เพราะกระดาษนั่นคือลายแทงสมบัติจริงๆ โคนันได้แก้รหัสรูปภาพ แต่ก็แก้ไม่ออก แต่ทันใดนั้นเอง อายุมิก็ได้เห็นป้ายไฟร้านกาแฟทำให้โคนันเข้าใจสัญลักษณ์พวกนั้นว่าคือสัญลักษณ์ป้ายไฟนั่นเอง จากนั้นแก๊งนักสืบเยาวชนก็ได้ตามสัญลักษณ์ลายแทงสมบัติไปเรื่อยๆ ระหว่างนั้นเองก็มีชายชุดดำสามคนคอยจับตาดูอยู่ จนไปถึงลายแทงสมบัติรูปสุดท้ายเป็นรูปปลาเกนตะคิดว่าเป็นปลาในน้ำจึงได้ไปหาปลาที่แม่น้ำ แต่โคนันคิดว่ารูปภาพรูปสุดท้ายไม่น่าจะเป็นแม่น้ำได้ ถ้าการสันนิษฐานถูกต้องมันต้องอยู่ใกล้ๆนี้แหละ ป้ายไฟรูปปลา โคนันก็ได้มองไปเห็นป้ายไฟที่ติดอยู่ตามสะพาน จึงได้คิดว่ารูปปลารูปสุดท้ายคืออะไร จึงขึ้นไปบนตึกสูงบริเวณใกล้เคียงที่มีป้ายไฟอยู่ พอมองจากมุมสูงของตึกก็เห็นป้ายไฟติดอยู่กับสะพาน สะท้อนกับแม่น้ำสัญลักษณ์รูปปลา โคนันจึงเดินถอยหลังเพื่อให้เห็นรูปปลาที่ชัดเจนขึ้น จึงได้พบกับสมบัติที่ซ่อนไว้นั่นเอง แต่ก็โดนชายชุดดำสามคนที่คอยจับตามองตั้งแต่ต้นจับตัวไว้ ชายสามคนนั้นก็คือพรรคพวกของมาเฟียสามคนที่หลบหนีไปได้ในข่าว เขาไม่รู้ว่าทองอยู่ที่ไหน แต่พอดีว่าทำกระดาษหาย ซึ่งกระดาษที่แก๊งนักสืบเยาวชนเอามาตามหาลายแทงสมบัติก็คือกระดาษของพวกมาเฟียนั่นเอง โคนันโดนปืนจ่อที่หัวเพื่อถามถึงที่ซ่อนสมบัติ โคนันจึงบอกที่ซ่อนสมบัติไปเพราะไม่มีทางเลือก จากนั้นโคนันจึงได้หันไปบอกแก๊งนักสืบเยาวชน ว่าให้ทุกคนร่วมมือกัน ระหว่างที่มาเฟียสามคนกำลังจดจ่อกับที่ซ่อนสมบัติอยู่ โคนันและเพื่อนๆก็ใช้โอกาสนั้นค่อยๆเดินไปที่ฟันเฟืองของถุงเงิน เอาเชือกเกี่ยวกับฟันเฟืองไว้ ทันทีที่แก๊งมาเฟียพบถุงเงินก็ไม่ได้ทันระวังตัว โคนันและเพื่อนๆก็วิ่งสุดแรง เชือกที่เกี่ยวอยู่กับฟันเฟือง ก็ดึงฟันเฟืองจนหลุดทำให้ถุงเงินตกลงมาทับแก๊งมาเฟียสามคนจนสลบ สุดท้ายมาเฟียสามคนก็โดนตำรวจจับเป็นอันจบคดี ฉากก็ตัดมาที่สำนักงานนักสืบโมริ เกนตะและมิซึฮิโกะอ้างว่าตนเองเป็นคนจัดการคนร้าย แล้วก็แก้ปริศนาลายแทงสมบัตินั่นเอง แต่อายุมิบอกว่าคนที่จัดการทั้งหมดคือโคนัน ไม่ใช่เกนตะหรือมิซึฮิโกะ อายุมิพูดเสร็จจึงหอมแก้มโคนันไปหนึ่งที แล้วบอกว่าขอบใจมากนะ เกนตะกับมิซึฮิโกะทำหน้าตาอิจฉา ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับโคนัน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ NOnTok ด้วย แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน ราตรีสวัสดิ์ ฝันดีทุกคนครับผม เจอกัน บ๊ายบาย